คลิปนี้นะคะมาต่อจากครั้งที่แล้วค่ะ ครั้งนี้ค่ะเราจะมาเขียนแผนบันทึกการเทรด ลงเป็นขั้นเป็นตอนในกระดาษกันค่ะ มี ห้า ขั้นตอนง่ายๆ มาเริ่มกันเลยค่ะ วิธีการนะคะก็มีเพียง ห้า step ง่ายๆค่ะ ห้า step ที่ว่าก็คืออะไรบ้าง อันแรกค่ะ เราต้องสร้างรายการ playlist ในสไตล์ของตัวเองหรือว่า watch list นั่นเองค่ะ ขั้นที่ สอง เลือกคู่เงินที่เป็นแนวโน้ม ขั้นที่ สาม เลือก risk reward ที่เหมาะสมกับพอร์ตการลงทุน ขั้นที่ สี่ money management บริหารจัดการเงินลงทุนของคุณให้เหมาะสมกับพอร์ต และสุดท้ายก็ทำตามแผนที่วางเอาไว้ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันก่อน Create watch list ทำอย่างไร มาเริ่มที่ขั้นที่ หนึ่ง กันนะคะ ขั้นแรกก็คือการ create watch list ของเราค่ะ create เนี่ยควรจะมีอะไรบ้าง แนะนำเบื้องต้นนะคะสำหรับมือใหม่ทุกๆท่านเลยก็คือลองวางให้ได้สัก ห้า step ในการดู watch list อันแรกก็คือดูคู่เงินที่สนใจ อันที่ สอง แนวรับแนวต้านแล้วก็บริเวณจุดที่เราต้องการจะซื้อขายนะคะ อันที่ สาม คือปัจจัยทางเทคนิคที่เราใช้ในสไตล์ตัวเองค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือ risk reward ค่ะ ดูว่าตัวเราเนี่ยรับความเสี่ยงในแต่ละครั้งในรอบเทรดได้เท่าไหร่ และสุดท้ายนะคะ อย่าลืมคำนวณ lot size ว่า lot size ที่เราจะออกในแต่ละรอบสำหรับคู่เงินที่เราสนใจนี้ ควรจะเป็นเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับการลงทุนในพอร์ตนี้นั่นเองค่ะ สมมุติว่าตอนนี้นะคะเราอยู่คู่ยูโรเทียบดอลลาร์และอยู่ใน time frame daily Trade Setup ของเราเนี่ยคือเราใช้ เอ็ม เอ ซี ดี อี เอ็ม เอ แล้วก็รูปแบบของแท่งเทียนหรือว่า price action จะเห็นว่า อี เอ็ม เอ ของเราชี้ลง เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลง ตัวแท่งเทียนเนี่ยทำรูป bearish engulfing บ่งบอกถึงการปรับลงของราคาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการ sell คู่ยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสชนะมากกว่าการซื้อ buy ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเอาตัวนี้แหละค่ะไป create watch list ของเราค่ะ Watch list นี้นะคะก็เป็นตัวอย่างค่ะสำหรับผู้เริ่มต้น วางไว้สักห้า watch list ค่ะทำให้เราไปตาม step ในการวางแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ขั้นแรกในกรอบแรกเลยก็คือคู่เงินที่เราสนใจ คุณลอง list ดูค่ะ เป็น สาม ข้อย่อยเล็กๆ อย่างนี้คือ คู่เงินที่คุณสนใจคือคู่ไหน คู่เงินที่คุณสนใจนั้นคุณเห็นแนวโน้มเป็นอะไร และสุดท้ายคือคุณต้องการจะ buy หรือ sell ในคู่เงินนั้น นี่คือกลุ่มแรกที่เป็น watch list ที่ควรจะสร้าง อันที่ สอง ก็คือคุณดูว่าแนวรับแนวต้าน แล้วก็บริเวณจุดจะซื้อจะขายเนี่ยอยู่เลขอะไรประมาณไหนบริเวณไหนก็เขียนเอาไว้ แนวรับเลขอะไร แนวต้านเลขอะไรนะคะ บริเวณจุดเข้าจุดออกเลขอะไร ติ๊กเอาไว้เขียนตัวเลขเอาไว้ให้เรียบร้อยให้ชัดเจน เราจะได้โฟกัสค่ะว่าคู่เงินที่เราสนเรารอราคาที่เท่าไหร่อยู่ step ต่อมา step ที่ สาม ก็คือปัจจัยทางเทคนิคในสไตล์ตัวเอง อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ค่ะ อูได้เอา Trade Setup ที่ใช้ อี เอ็ม เอ แล้วก็ แมค ดี มาลองใช้นะคะ แล้วก็ในอันนี้เพิ่มตัว อาร์ เอส ไอ เข้าไปด้วยทำให้เห็นว่าวิธีการใช้เนี่ยใช้แบบง่ายๆ ในสไตล์แบบเรียบง่ายสำหรับผู้เริ่มต้น อันแรกคือรูปแบบแท่งเทียนเห็นเป็นอะไร อันที่สองคือ อี เอ็ม เอ ชี้ขึ้นหรือลง ตัว แมค ดี ชี้ขึ้นหรือลง อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นหรือลง เพื่อทำให้เรามั่นใจว่าการมอง Trade Setup ของเราก็ไปในทิศทางเดียวกับ step ที่หนึ่งนั่นเอง step ที่สี่ก็คือ Risk Reward ดูว่า Stop Loss เราอยู่ที่ประมาณกี่จุด Take Profit กี่จุด Risk Reward เราจะได้คำนวณได้ว่ามันเปอร์เซ็นต์ที่เราชนะเนี่ยหนึ่งต่อเท่าไหร่ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม หรือ หนึ่งต่อสี่ และสุดท้ายการคำนวณ lot size ที่เหมาะสม เมื่อเราได้คู่เงินที่ใช่แล้ว ระยะ stop loss เท่าไหร่ เมื่อเอาระยะ stop loss หารกับจำนวนเงินที่เรายอมเสียได้ เราจะได้จำนวน lot ที่เหมาะสมในการเทรดรอบนี้ค่ะ step ที่สองนะคะ เมื่อเราได้ watch list แล้วนะคะ ต่อไปก็คือเรามาดูว่าแล้วคู่เงินที่เราสนใจเนี่ยคู่ไหนล่ะที่มีแนวโน้มชัดเจน เวลาเราเลือกเนี่ยค่ะสำหรับมือใหม่พยายามเลือกเป็นคู่ๆค่ะ คุณลองดูค่ะว่าคุณอยากเลือกดูแนวโน้มแบบคู่ไหน เช่น ถ้าคุณเลือก Daily ก็เอา Daily คู่กับ เอช โฟร์ หรือคุณจะดูแนวโน้มที่ เอช โฟร์ กับ เอช วัน หรือ เอช วัน กับ สามสิบ minute อันนี้เป็นการดูแนวโน้มสำหรับการเทรดสั้นสำหรับมือใหม่ที่อยากเข้าในตลาดนะคะ ดูแบบเป็นคู่ๆจะได้เห็นภาพรวมของตลาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเริ่มดูให้เริ่มดูที่ weekly ถอยมาที่ daily แล้วก็ถอยมาเรื่อยๆ แต่เวลาจะเข้าเทรดก็ดูกันเป็นคู่ๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นไกด์เอาให้ดูนะคะว่าเวลาเริ่มดูแนวโน้มที่ชัดเจนลองดูเป็นคู่แบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างการลากบริเวณแนวรับแนวต้านจุด stop loss ให้เห็นนะคะ จะเห็นว่าคู่ อี ยู เนี่ยอูก็วางไว้ให้เรียบร้อยว่าจุด sell อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ จุด ที พี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า จุด เอส แอล อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ระยะ stop loss เนี่ยห่างกัน สองพัน จุด ระยะ ที พี ห่างกันที่ ห้าพัน จุด เมื่อเราได้แบบนี้ค่ะ เราจะเอาตัวเลขเนี่ยค่ะมาคำนวณว่า risk reward เท่าไหร่ แล้วก็ lot size ที่เหมาะสมกับการลงทุนในพอร์ตนี้จะเป็น lot เท่าไหร่ค่ะ step ต่อไปนะคะก็คือการคำนวณ risk reward ค่ะว่าการลงทุนในรอบนี้เนี่ยเราคุ้มเสี่ยงได้มากแค่ไหนนะคะ โดยปกติค่ะเวลาจะเริ่มรายการเทรดเนี่ยเราจะดูว่าระยะ stop loss กับระยะ ที พี เนี่ยคุ้มเสี่ยงได้ประมาณไหน หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง หรือ หนึ่งต่อสาม แต่สำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำค่ะทุกระยะที่คุ้มเสี่ยงลองที่ประมาณสัก หนึ่งต่อสองกำลังดีค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่า หนึ่งต่อหนึ่ง ไม่ดีนะคะ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ใช้ได้ค่ะ เวลาดูค่ะทำอย่างนี้นะคะ จากภาพที่ให้ดูก่อนหน้านั้นค่ะ ระยะ stop loss อยู่ที่ สองพัน จุด ระยะ ที พี อยู่ที่ ห้าพัน จุด เราคำนวณแบบนี้ค่ะ เอา reward ค่ะมาหารตัว risk ค่ะ เราจะได้ ห้าพัน หาร สองพัน ระยะที่ได้คือ สองจุดห้า แสดงว่า reward ในครั้งนี้คือ หนึ่งต่อ สอง สองจุดห้า คุ้มค่าที่จะเสี่ยงนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ ค่ะ เรามาคำนวณ lot size ที่เหมาะสมค่ะ เวลาคำนวณ lot size ที่เหมาะสมนะคะ เราจะทำอยู่ สอง step นะคะ step แรกก็คือดูว่าเรายอมขาดทุนในรอบนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต และขั้นต่อมาก็คือเราจะใส่ lot size เท่าไหร่ตามจำนวน loss ที่เรายอมเสียได้ วิธีการคำนวณทำแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเรามีเงินลงทุนที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ค่ะ เรายอมเสียได้ สองเปอร์เซ็นต์ค่ะ เอา หนึ่งพัน คูณ สองเปอร์เซ็นต์เราจะได้ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ จากนั้นค่ะ เราคำนวณ lot size โดยการเอา loss หาร point loss นะคะ loss ที่ยอมเสียได้คือ ยี่สิบ ดอลลาร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ระยะ loss ก็คือ สองพัน จุด เราเอา ยี่สิบ หาร สองพัน lot size ที่ได้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และนี่ก็คือ lot size ที่เหมาะสมในการเทรดรอบนี้ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เมื่อวางแผนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็แค่ทำตามแผนที่เราวางไว้ รอราคาให้มาถึงจุดที่เราวางแผน แล้วก็วาง lot size ตามแผนที่เราวางเรียบร้อยค่ะ แค่นี้เองสำหรับการวางแผน ทีนี้ค่ะหน้าตาของแผน Trade Setup ก็จะหน้าตาแบบนี้จำได้ไหม step ที่ หนึ่ง คู่เงินที่สนใจ สนใจคู่ยูโรเทียบดอลลาร์เห็นแนวโน้มเป็นขาลงเราควรจะ sell step ที่ สอง ค่ะ แนวรับแนวต้านและจุดที่เราต้องการซื้อขายก็เขียนเรียบร้อยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์หก ศูนย์จุดเก้าเก้า ต่อไปขั้นที่ สาม ปัจจัยทางเทคนิค อันนี้ใช้ อี เอ็ม เอ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ แล้วก็รูปแบบของแท่งเทียนก็จะเห็นว่ามันชี้ไปในแนวโน้มขาลงทั้งหมด ต่อไปก็คือการใส่ risk reward ที่ได้จบที่ สองจุดห้า และสุดท้ายคือการคำนวณ lot size ก็จบที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตในการเทรดรอบนี้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเป็นการเขียนแผนสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ เมื่อคุณเก่งขึ้นคุณอาจจะเพิ่มตัว list ให้มากขึ้น เช่นเพิ่มปัจจัยพื้นฐานเข้ามาช่วยเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้แผนของคุณรัดกุมเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็น ห้า ขั้นตอนค่ะสำหรับการเริ่มเขียนแผนเทรดลงบนกระดาษสำหรับมือใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะปรับประยุกต์ค่ะ อันนี้เป็นเพียง guideline นะคะ คุณสามารถปรับประยุกต์ในแต่ละโซนให้เป็นไปตามสไตล์การเทรดของคุณได้ค่ะ และถ้าท่านใดนะคะมีคำถามก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ ยินดีมากๆค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Atos มีความมั่นคงและเชี่ยวชาญด้านธุรกิจการเงิน ให้บริการมายาวนานกว่า สิบห้า ปี Atos มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทีมงานที่เชี่ยวชาญ ช่วยให้สามารถวิเคราะห์ตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับโบรกเกอร์อื่น โดย Finance Magnet เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้น สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไปที่ลิงก์ Atos หรือ ไลน์ Official at Atos หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ
From two thousand seven to twenty twenty-two, from a fresh contender to a global leading online trading services provider, Atos has never lost sight of its core value, to be your trusted F X and C F D broker. fifteen years, Atos has grown into a world-leading online trading services provider. We have strictly adhered to regulatory requirements over the past years and always welcomed monitoring and supervision from external relevant stakeholders. We strive to create a fair trading environment for all our clients. fifteen years, Atos provides various trading products to clients in more than a hundred countries and regions around the world. We make this possible by connecting traders to global capital markets from one single platform. fifteen years, Atos has executed millions of trades in our business history. We are proud to offer clients the world-class premium service. fifteen years. Whether you are just beginning your journey or a seasoned trader, Atos provides you with a wealth of tools at your fingertips. Experience our trading tools that are easy to use yet super functional. fifteen years, Atos has won the trust of global investors through its premium customer services and innovative trading technologies. Since its establishment, Atos has received more than fifty heavyweight international awards. We are a world-leading online trading services provider. It's time to trade with Atos. Are you ready?